สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LazyFox TV นะจ๊ะ เกมที่คุณกำลังรับชมนี่คือเกมMeteor Volleyball นะครับผมโอ้โหไม่พูดพร่ำทำเพลงผมเล่นไปเลยนะครับผมเนี่ย normal ครับโคตรจะสุด ชื่อฉันคือด็อกเตอร์คิม ฉันคิดค้นการสร้างอุปกรณ์ VR และฉันก็รวยขี้แตกขี้แตนเลยนะ ฉันจะใช้เงินทั้งหมดนี่ไปตลอดชีวิต และก็เป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลก <laughs> มีข่าวด่วนแจ้งเข้ามาเลยนะครับ ตอนนี้ได้มีอุกกาบาตขนาดเบิ่มเลยนะครับผมกำลังจะชนโลกนี้อีกไม่ช้า แล้วมันก็จะทำลายโลกนี้หายไปเลยนะครับผม นี่มันไม่ใช่อุกกาบาตจากเกม VR นี่หว่า
ผู้สาวแหนมันในชีวิตเมียกูก็ยังไม่มีนี่กูต้องมาตายกับลูกอุกกาบาตอีกแล้ววะเนี่ย
แต่นี่มันเป็นอุกกาบาตจริงๆ ไม่มีทางนะชีวิตที่แสนสุขของฉันเพิ่งจะเริ่มเองนะเว้ย <laughs> ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนี่นะฉันได้เตรียมอาวุธลับที่ใช้ในกรณีฉุกเฉินแบบนี้ไว้อยู่แล้วนะฉันคิดว่าคงถึงเวลาแล้วล่ะนะที่จะต้องเปิดเผยมันจงออกมาหุ่นยนต์ super robot ณสนามสุขชน จวิง เย้ นี่คือหุ่นยนต์ที่จะใช้ช่วยโลกด็อกเตอร์หมายเลขหนึ่ง มันจะต้องตบลูกกระบาลแล้วก็ส่งมันบินไปนอกโลกได้อย่างแน่นอน มาแล้ว มาคอม หุ่นยนต์ยักษ์นั่นหวดลูกอุกกาบาตออกไปแล้ว หุ่นยนต์ที่จู่ๆก็โผล่มาจากกรุงโซลบุคคลที่อยู่เบื้องหลังนั่นก็คือดร.คิมก็คือฮีโร่ของโลกใบนี้ อันที่จริงแล้วดร.คิมได้อยู่ในสายของเราแล้วในขณะนี้นะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับผม หวัดดีนะทุกคน ฉันคิดว่าฉันมาไกลแล้วนะฉันพอแล้วล่ะ ชีวิตฉันคงต้องจบลงที่นี่แล้วล่ะนะ ด็อกเตอร์ขอบคุณที่ช่วยโลกใบนี้ไว้นะพวกเรารักคุณนะ
ด็อกเตอร์ขอบคุณนะที่ช่วยโลกใบนี้ไว้พวกเรารักคุณนะ
ไงพวกฉันจะจดจำคุณไปตลอดกาลเลยนะฉันขอบคุณมากนะในสิ่งที่คุณทำอ่ะ ฉันกำลังจะตายอยู่ที่นี่แต่ฉันก็ภูมิใจมากนะในสิ่งที่ฉันทำอ่ะ ไม่เสียใจอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวนะครับทุกคนโปรดดูที่หน้าจอก่อนนะครับ ลูกอุกกาบาตที่ดร.คิมตีไปกำลังจะไปที่ไหนกันนะ บักคมหายเลยพวกเหี้ย โอ้แม่สาวน้อยลูกอุกกาบาตมันกำลังเด้งไประเบิดดาวอังคารแล้วตอนนี้และชิ้นส่วนมันกลายเป็นอุกกาบาตขนาดเล็กนับไม่ถ้วนและกำลังจะตกลงสู่พื้นโลกแล้ว แต่ละลูกมีขนาดเล็กลงก็จริงแต่เมื่อตกลงมาแรงกระแทกของมันจะแตกในรัศมี10 เมตรได้อย่างแน่นอน เฮ้ยมองเหี้ยอะไรหนีดิวะ
จะหนีไปไหนพ้นก่อน
โอ้โหมาเป็นลูกชิ้นเลยชิบหาย
ตายแม่งให้หมด
หุบปากไปเหี้ยอะไรนะ
อะไรนะ
บ้านกูบ้านที่กูเพิ่งทำสัญญาเสร็จไปเมื่อวานนี้เอง ไอ้เหี้ยกูรอบ้านหลังนี้มาตั้ง30 ปีแล้วนะกว่าบ้านหลังนี้จะมีราคามากกว่าเดิมตั้ง30 เท่าเนี่ย ไอ้ด็อกเตอร์หัวควายมึงดูนี่ไอ้ควายเอ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับผู้คนกลับเปลี่ยนมาด่าด็อกเตอร์แทนกับสิ่งที่เขาทำลงไปนะครับ ว้าว สังคมนี่มันโหดร้ายจริงๆเลยนะครับเนี่ย ด็อกเตอร์พอจะมีวิธีแก้ไขไหมครับ ไม่งั้นบ้านผมไม่สิผมหมายถึงบ้านทุกคนจะถูกทำลายนะครับ เป็นไปได้ไหมว่าคุณจะมีหุ่นยนต์มากพอที่จะปกป้องพวกเราทุกคนจากอุกกาบาตนะครับ <coughs> เป็นโควิดเหรอไอสัตว์ มีอยู่วิธีหนึ่งนะ วิธีไหนล่ะครับ เงินทองชื่อเสียงและอำนาจ ผู้ที่ครอบครองทุกอย่างในโลกนี้ ราชาแห่งนักวิจัยดร.คิม คำพูดสุดท้ายของเขาส่งไปยังสมาร์ทโฟนของทุกคน หุ่นยนต์ของฉันน่ะเหรอ อยากได้ก็เอาไปซิไปหาเอาเลยฉันทิ้งทุกอย่างไว้ที่นั่นหมดแล้ว ในช่อง YouTube ของฉันยังไงล่ะด็อกเตอร์ทีวีฉันอัปโหลดวิธีการสร้างหุ่นยนต์ไว้ที่นั่นหมดแล้วแล้วมันก็ง่ายมากด้วย บักคำพวกเหี้ย และแล้วยุคสมัยแห่งการตบลูกวอลเลย์บอล ได้เริ่มขึ้นแล้ว นี่คือโซลเมืองหลวงเกาหลีที่มีประชากรมากถึง10 ล้านคนณบ้านตัวละครหลักในอำเภอซองปา โอ้ยพวกเรานี่อยู่ในอันตรายเหมือนกันเลยนะเนี่ยฉันเพิ่งค้นหาดูแล้วมันก็มีวิธีการสร้างหุ่นยนต์จริงๆซะด้วยเนี่ยนะแต่มีคน sub แค่2 คนเองโคตรกากเลยถ้าฉันทำตามวิดีโอนี่ฉันจะสร้างหุ่นยนต์ได้จริงๆเหรอเนี่ย อ่ะคิดมากไปก็ปวดกระบาลมาลองทำดูเลยดีกว่าเสร็จแล้ว เฮีย ฮึบฉันทำได้ฉันทำได้ฉันปกป้องบ้านฉันไว้ได้ บักคำ อะไรวะเนี่ย ลูกอุกกาบาตที่ฉันตบออกไปมันกลับมาอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวนะฉันเคยเห็นแกมาก่อน ใช่แล้วนี่ลุงข้างบ้านเองเดี๋ยวลุงมันคนที่ไหนวะเนี่ยฉันก็สร้างหุ่นยนต์เหมือนกันหลังจากที่ดูไอ้ YouTube นั่นนะแกกล้าดียังไงจะมาทำลายบ้านฉันเนี่ยลุงพูดบ้าเลยเนี่ยผมแค่ต้องปกป้องบ้านผมเท่านั้นเองในกรุงโซลก็กว้างใหญ่แกจะตีไปลงตรงไหนก็ได้นะไอ้หมามันก็แน่นอนที่จะโดนบ้านคนสักคนนึงอะแต่ไม่ใช่บ้านกูโว้ยฉันใช้เวลามาตั้ง30 ปีกูจะจ่ายค่าจำนองบ้านหลังนี้หมดฉันไม่ยอมให้แกมาบึ้มบ้านฉันแล้วนะไอ้ลูกหมาแต่ผมก็ไม่ยอมให้ลุงมาทำลายบ้านผมเหมือนกันหรอกนะ งั้นแสดงว่าเราต้องต่อสู้กับเพื่อบ้านของตัวเราเองแล้วล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ทำเสียงผู้หญิงอีกแล้วฮะ
ฉันก็สร้างหุ่นยนต์เสร็จแล้วเหมือนกัน ให้ฉันช่วยเธอนะ
ได้สิงั้นก็ไปกันเลย <laughs> เป็นไงครับเป็นไงผมงานภาคผมเป็นไงโคตรสุดเลยนะ <laughs> โอ้ยทำมาทั้งวันเลยโคตรเหนื่อย เนี่ยผมก็ เนี่ยครับเล่นมาก่อนแล้วนะครับผมตอนแรกเนี่ยเราจะไม่ขี้โกงครับเราจะไปเลยนะครับไม่เอาท่าไม่ตรงไม่ตายอะไรสาระ มาเด้มาเด้กลัวเปล่าเนี่ยมาเสร็จก็เนี่ยครับเสร็จลูกเลยครับความอ้าวกดผิดปุ่ม ไม่ได้เล่นนานครับขอโทษทีนะครับผมมาครับอันนี้เขาเรียกว่าอ่อยให้นะครับผมให้ก่อนเลยครับดอกแรกนี่ครับดอกสองไม่มีแล้วไม่มีแล้วเซตตีเองเลยนะครับ มาเลยมา โอ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> ครับเพื่อจัดการนี่ เนี่ยครับโอ้ตัวผมบั๊กอีกแล้วมันบั๊กหรือว่ามันวิ่งเร็วขนาดนั้นเลยอะไรวะตบลงบ้านตัวเองก็ได้เหรอโคตรโคตรสุด เนี่ยไม่พลาดแน่ผมบักคำ ว่าไงนี่บล็อกอย่างสวยงามเซตให้เราหน่อยเพื่อนบักคมโอ้โหตกติด แบบติดเส้นเลยอ่ะโอ้โหไม่มีใครแบบโคตรชำนาญขนาดนี้มาก่อนแล้วเล่นมาก่อนแล้ว เนี่ยผมจัดอีกนัดนึงครับอยู่ตรงกลางรอเลยครับผมมันตบมาแน่นอนครับเพื่อนเซตไว้ให้แล้วเราเซตให้ต่อครับผมกระโดดตบเองเลยโอ้ย แย่งกระตบก็มาผมเกือบไม่ทันเพื่อนแป๊บนึงไม่ทันเฮ้ย เพื่อนมึงรีบไปไหนเนี่ย โอ้ยตบนี่แน่ มา ปักคำ มาครับมาครับ เอ้าอะไรวะ เนี่ยเขาเรียกว่าอ่อยให้ผมไม่ได้แดกผมหรอก มาเลย จะบอกนะว่ารับไม่ได้ รับไม่ได้นี่โคตรฮาเลยนะ นี่นะครับบอทเกมนี้ไม่เคยปานีใครนะผมแบบ นี่ครับ บอกไม่ทันไปดิ ปักคำกูชนะไว้บ้านกูไม่แตกแล้วไม่นะบ้านของฉันโทษทีนะลุงผมจำเป็นต้องทำเนี่ย อะไรกัน ลูกอุกกาบาตจากฝั่งตรงข้ามอย่างนั้นเหรอเนี่ย แก นี่มันได้แซงวัวจากถนนหลังบ้านนี่หว่า
ฮะ ไอตัวละครหลักฉันรู้สึกสงสารแกเป็นการส่วนตัวนะ
นี่เสียงมึงเหรอเนี่ย
แต่ว่าฉันต้องเป็นผู้อยู่รอดคนสุดท้ายเว้ยกว่าจะสร้างบ้านหลังนี้เสร็จนะก็ตั้ง 30 ปี ฉันจะไม่แพ้ให้เด็ดขาด
สร้างใหม่อย่างนั้นเหรองั้นหลังที่พังไปล่ะเกิดอะไรขึ้นกับอุกกาบาตที่ตกลงมา
เท่านั้นยังไม่พอหรอกนะ มีข่าวลือว่าพื้นที่ที่อุกกาบาตตกใส่เนี่ย มันแข็งจนสร้างอะไรไม่ได้เลย ที่ดินฉัน ฉันจะปกป้องมันด้วยชีวิตฉันแกรู้ดีสินะว่าฉันเป็นนักวอลเลย์บอลน่ะงั้นแกก็จงดูท่าไม้ตายของฉัน ลูกตบไซโคลนสไปร์
มานะครับผมเกมต่อไปแล้วนะครับเนี่ยครับเกมนี้เราได้ถ้าเกิดเราเล่นตามเนื้อเรื่องนะผมแบบไม่ขี้โกงเหมือนผมนะเราจะได้ท่านี้มานะผมใช้แม่งเลยนะครับผมเยี่ยมมันคือท่าโคตรจะบล็อก มาจะด้านไหนก็เทพหมดอะมาดิ จับเลยประคม มาอยู่กลางละอยู่กลางละนี่ติด speed ติด speed turbo โอ้ย นี่นะโอ้ยรับทันไหมรับทันไหมรับทันด้วยมันโคตรเก่งเลยครับโอ้โห เนี่ยผม นายไม่รู้จักท่านี้เหรอท่าเนี้ย มาโคบเอา <laughs> แม่ง อุ้ย เล่นท่าเยอะก็แบบเนี้ยครับเขาเรียกว่าอ่อยให้นะครับผมถ้าเกิดเราพลาดทีนึงเราจะไม่พลาดอีกเลยนะครับผม มาเลย ตบเองเสิร์ฟเอง อุ้ยท่าไม่ตายเราเต็มแล้วนะครับท่าไหนก็บล็อกเราได้หมดอะมาดินี่เพื่อนเซตให้แล้วแบบนี้ก็เดี๋ยวกดผิดปุ่ม โทษครับโทษครับกดผิดปุ่มเนี่ยครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้ มาแล้วลูกชิ้นปิ้ง เหมือนลูกชิ้นนี่อย่างเนี้ย เนี่ยครับดูความอัปยศที่มันเสิร์ฟพลาดเองนะผม โอ้ยลูกบึ้มบึ้มโอ้ยอันนี้ครับผมอันนี้เขาเรียกว่า double อุกกาบาต แม่งโคตรแรงเลย นี่บล็อกแบบไม่รู้บล็อกไปทำไมแต่ก็บล็อกไว้งั้นนะครับ แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวกดผิดปุ่ม <laughs> จะกดกระโดดไปกดกันเฉยเลย อุ้ยเดี๋ยวก่อนท่านี้ <laughs> ปิวปิวปิวต้องทำอย่างนี้ครับ <laughs> กระโดดไม่ทันแล้ว ครับ โอ้ยโอ้ยมันตามไม่ตายมันมาบ่อยอย่างวะ มาแล้วมาแล้วนี่ มาเรามีท่าไม่ตายแล้วเราไม่พลาดแน่รอบนี้ ไม่พลาดแน่รอบนี้นี่ เอ้ยเดี๋ยวกดกูอยู่ตรงนี้นี่วะอ้อย <laughs> เกือบไม่ทัน ทำสีให้มันแตกต่างกันหน่อยก็ได้สีเขียวกับสีฟ้าอะไรแบบเนี้ย แม่งสีฟ้าเหมือนกันเลยกูดูโคตรยากนี่แน่โอ้ยบะโคมระเบิดบ้านบึ้มแม่งหมดอะ <laughs> บ้านมึงแหกแล้ว
ไม่จริงนะบ้านฉัน เวนเอ้ยฉันแพ้ ชีวิตฉันจบสิ้นแล้วตอนเนี้ยฉันแพ้ให้กับวอลเลย์บอลแล้วก็เสียบ้านไป
อย่ายอมแพ้สิเจ้าโง่ บ้านไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตสักหน่อย อย่าสูญเสียความหวังไปสิ
อ่ะ ขอบใจนะ ที่ทำให้ฉันใจเย็นลง
เอาละนายไม่ต้องห่วงไปหรอกนะบ้านฉันยังไม่เป็นไรนายอยากจะมาอยู่บ้านฉันไหม หมายถึงให้เช่าอ่ะ นี่มันเงาเลยวะเนี่ย เฮียแล้ว
เฮียแล้ว
โอ้ยลูกกระบาดนี่มันเบิ่มเบิ่มเลยกันนะ วันนี้มีข่าวด่วนเกี่ยวกับเรื่องอุกกาบาตนะครับ ในขณะที่ตอนนี้มีอุกกาบาตตกอยู่ทั่วประเทศนะครับมีอุกกาบาตขนาดคลาส A นะครับผมซึ่งใหญ่กว่าอุกกาบาตก่อนหน้านี้1ระดับกำลังจะตกลงที่เขตซองปาในอีกไม่ช้านี้แล้วนะครับอุกกาบาตขนาดคลาส A ดังกล่าวนะครับผมมีรัศมีการทำลายล้างอยู่ที่5กิโลเมตรเลยนะครับถ้าใครอยู่ในเขตนี้คือชิบหายแน่นอนครับผมแรงกระแทกของมันสามารถทำลายเขตกรุงโซลได้อย่างแน่นอนถ้ามันเกิดขึ้นได้แล้วก็บ้านฉันอำเภอซองปาจะต้องถูกลบออกจากแผนที่แน่เลยแต่ว่าอุกกาบาตนั่นน่ะแม่งโคตรเบิ่มเลยถึงแม้ว่าหุ่นยนต์ฉันอาจจะพยายามหยุดมันก็ตามแต่คงหยุดไม่ได้หรอกไม่นะนี่จะเป็นจุดจบอย่างนั้นเหรอ ฮะ
ยอมแพ้สิครับ ลุงแค่ต้องทำในสิ่งนั้นนะครับ
สิ่งนั้นมันหมายความว่าไง
ฟิวชั่นยังไงครับ
เด็กเหี้ยมึงดูการ์ตูนมากไปแล้วแล้วปากมึงเป็นอะไรเด็กกูกระโดดถีบให้
หุ่นยนต์ทั้งหมดในโลกนี่มันสามารถฟิวชั่นกันได้นะครับ
ฟิวชั่นนี่เหรอมันสามารถทำได้ด้วยอย่างนั้นเหรออ่ะเราไม่มีเวลามาคิดมากหรอกนะมีแต่ต้องลองดูเท่านั้นน่ะทุกคนในเขตซองปาช่วยฟังผมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนในอำเภอซองปาแล้วก็ได้โปรดกดปุ่มสีแดงเพื่อฟิวชั่นด้วย ว้าวชาวซองปาที่เพิ่งทะเลาะกันเหมือนอย่างกับหมาเมื่อกี้กำลังมาร่วมมือกันแล้วก็ทำงานด้วยกันนะครับมันเหมือนกับทีมออกแบบท่าเต้นที่ทำงานร่วมกันมานับไม่ถ้วน นี่มันอาจจะเป็นการร่วมมือกันในเขตอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นได้การฟิวชั่นสมบูรณ์ ตัวหุ่นยนต์หน้าตาเหมือนเดิมแต่ว่าขนาดใหญ่กว่ามาก อย่า ปะคุม เย้เราทำได้ เอากลับไปเย็ดแม่ อะไรแล้ววะเนี่ย แกเป็นใครกัน <laughs> เจ้าเด็กหนุ่มซองปาแกอย่าหลงคิดไปนะว่าแกกำลังทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่อะ แกกล้าดียังไงที่ส่งลูกอุกกาบาตมาให้พวกเราชาวแกงดองนะ เจ้าหุ่นยนต์นั่น ชาวเมืองแกงดองก็ฟิวชั่นเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ยังไงล่ะ เราเกลียดพวกนายเพราะว่าบ้านของพวกนายเน่ะมีราคาสูงขึ้นอย่างน่าตลกแต่ว่ามันกลายเป็นว่าดีซะนี่ เราจะบึ้มบ้านของพวกนายทิ้งแล้วก็ให้พวกนายมาอยู่ใต้หลังคาบ้านพวกเราแต่แน่นอนต้องเช่าอยู่นะ โอเคนะครับผมก็สนุกกันพอสมควรแล้วนะครับผมก็เจอกัน part หน้านะครับผมไม่ลืมแน่นอนนะครับสัญญาเลยนะครับผมจะอัพคลิปต่อไปลงแน่นอนนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> ผมจะขยันนะครับโอเคนะผมก็เจอกัน part หน้านะครับผมลาไปกับ LazyFox TV นะผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมเพื่อกำลังใจนะผมให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็ไม่ขี้เกียจนะครับผมเจอกัน part หน้านะครับผมกับคลิป Meteor Volleyball นะครับลาก่อนนะครับผม บ๊ายบาย